อันนี้เนาะ ตูโยอย่างพร้อมใช่ไหม
ครับตัวอยู่พร้อมครับผม
พร้อม แล้วก็ หาร
หันนะครับ
เอาตะขอไปด้วยนั่นน่ะตะขอ เผื่อฉุกเฉิน นี่นะครับ บอกว่าอะไรบรรยากาศดีมากๆเลยฮะ ตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆนะครับฝนตกนะครับ หมดหลากไปอีกเลยเหรอ
ลากไปครับผม
โอ้ <laughs> รองเท้าก็บใส่
กันลื่นครับฝนตก
กันลื่น อ่ะ จะอู้กำเหนือแล้วเด้อ บอกอู้ไทยแล้วเด้อปัดเมืองใส่ โซ่ประมาณสิบเมตรนะครับ <laughs>
ป้องกันเหตุฉุกเฉินครับ เพราะว่าเพิ่งออกเดินวันแรกครับ
อันนี้ อ๋อ ออกเดินวันแรกนะครับ น้องแบงค์จะใส่โซ่สำรองไว้นะครับ
ลากขึ้นก่อน
เออลากไปเรื่อยๆสวยงาม <laughs> กว่าจะไปถึงเก้าลักก็อีทแล้ว <laughs> เหนื่อยไหม อีทก็ โอ้ วัวเยอะมากเลย นี่นะครับ อะ อีทเหรอ <laughs>
ยอด
เป็นเป็นจะไหน
หอบเลยครับ
<laughs> อันนี้คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ขยันขันแข็งนี่ไม่ได้นะครับ <laughs> เออนะไปเรื่อยๆ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็น โรงช้างนะครับ นี่ โอ้ปสะดุ้ง อ๋อ ลากไปเรื่อยๆ นี่นะครับ
ตัวใหญ่เกินจะเป็นลมแล้ว
<laughs> ช้างมีหลายเชือกนะครับตรงนี้นะฮะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าเชือกนะครับ ปล่อยมันลากไป ถึงออกกำลังเอ่อกำลังกายพ่อง ขลำจะได้ไง <laughs>
ยอด
ไปลากไป บ่ท้องพ่อหน้าพ่อตา โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ไว้ตรงนี้ก่อนครับ
จับโซ่ <laughs> โอ้พอมาเล่นขี้ดินนะ น้ำแตง
ไหนครับเร็ว ไหนครับเร็วครับเร็ว ครับไหนครับ ไหนครับเร็ว ครับ ครับพี่ครับ ครับเร็ว
อาการตกมันก็ตอนนี้
ไหนครับ ครับเร็ว
หายแล้วนะครับ
เห็นไหม นี่ครับเร็ว
อืม น้องมงคลนะครับ แล้วก็น้องน้ำแตง แล้วก็พลายน้อยนะครับ อยู่ด้านหลังนะฮะ
เห็นไปนะเห็นไปเฮ้ย
วันนี้ฝนตก
เห็นไป
ยังไม่หยุดนะครับ
เห็นไปเฮ้ย
บรรยากาศ
เห็นเว้ย เห็นเว้ยเห็นไป
อย่างที่บอกนะครับเย็นสบายนะครับ
เห็นไป เห็นไปถอยมา ถอยมา ถอยมาเออเอา
นี่
เออเอาเออเอา เอาเออเอา
เออนะ
เอาไปเอาเออเอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายฝั่งนึง มงคล สวัสดีครับ ขาไปยังโลก สั่งทำไมอ่ะ
เอาแตงมา
โอ้ ก็ กราบสวัสดีนะครับสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ นานๆทีนะครับที่จะได้ออกกล้องนะฮะ อะไรล่ะโอ้ย ผมโดนแล้วครับแม่ๆ เหยียบหนามครับ โอ้
โอ้ผมกระโดดเหมือนกันเลยโอ้
โอ้โห โอ้ รองเท้าก็ไม่ใส่ครับ
กันลื่นครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นควานอินเดียนะ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับฝนฝนตกครับผมกลัวลื่นครับ
รองเท้าไม่ใส่นะครับโอ
กลัวลื่น
้ แต่หน้าเองนี่ให้มากเลยนะ หน้าก็จะออกคมๆนะฮะ คิ้วดกๆหนวด หนาๆนะครับ เออ ควานช้างก็หล่อนะครับ
เอานะฮะ
ช้างก็หล่อนะฮะ
เดี๋ยว โอ้ลื่น
อ่ะ
ลื่นนะครับเนี่ย
มา
เอาเลยครับ
ตอนนี้เราก็รอพี่เก่งนะฮะพี่เก่งก็จะมาช่วยนะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นตากล้องนะครับ ตาตากล้องตลอดกาลนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหน้าออกตาในกล้องนะครับ <laughs> ตั้งแต่น้องตะวัน ไปเรียนที่สุรินทร์ที่ไหนนะ
ที่บ้านทราชครับ
บ้านทราช
ครับผม อำเภอชมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
อืม โอ้ว้าว ก็ ก็
อะไรเอาเอา
นี่นะครับกับบรรยากาศนะครับโอ้ ที่แน่ๆตอนนี้ผมเหยียบหนามแล้วครับเหยียบ เลือดออกแล้วครับ
อืม
<laughs> โอ้ ไฟมงคลนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับน้องมงคลนะครับ อืม นี่
เอาไหนเอาเฮ้ย
มา เดี๋ยวเราก็ <coughs> โอ้ย
ไหนครับเร็ว ครับเร็วครับเร็ว ครับเร็วครับครับเร็ว
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปูน้อยนะครับ ปูน้อยของเรานะ นี่ ปูน้อยก็ตกมันอยู่นะครับ ตกมันอยู่เนาะ อืม แต่ก็น่าจะ หายแล้วนะฮะเริ่มหายแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะฮะ อืม อ่านี่นะฮะอันนี้ที่เห็นนี่คือต้นข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพด น้องช้างจะชอบกินมากๆเลยนะครับ ปกติถ้าฝนตก น้องช้างจะไม่ค่อยกินหญ้าสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะชอบเล่นน้ำฝนมากกว่านะ อ่าที่เห็นนี่คือ น้ำฝน ไหลหลากลงมานะครับ แต่ช้างชอบมากเลยฮะ
หมดแรงไหมผมไม่ลาก
ชอบมากเลย คือได้เล่นกับ
หมดแรงเลยอ่ะโซ่นี่
ในดินนะครับ โอ้ย
มันใหญ่มันยาว
โอ้ยมีไก่ป่าด้วย เออมีไก่ป่าด้วยเนอะ ฮะเอาเอาเลยกะ
มาผมปวดเยี่ยวไม่ต้องหันกล้องมา
เอา ก็ถ่ายหมดแล้วก็ตามติดชีวิตอ่ะ ไม่ว่าจะเยี่ยวจะขี้ก็จะถ่ายเนี่ย <laughs> อ๋อ เป็นดารานี่ต้อง ทุกช็อตทุกมุมอ่ะขนาดเยี่ยวยังถ่ายอ๋อ <laughs>
เรื่องความรู้แล้วนี่
โอ้ อันนี้คิดว่างาเป็นจ้างงาเหรอจะยาวเว้ยเหรอ เนี่ย
งานมันเหมือนมันเหมือนมาไอ้ธุรกิจมาละ
งาหินก่ะ
แต่เอามา
อ่าลลลลลลลนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้พี่เก่งนะครับ
เนี่ยกว้างกว้าง กว้างน่าจะมี
อาจารย์ อาจารย์ใหญ่
เออ 这个么แล้วก็แล้วถ้า这个แต่ย้ายมาขับโบก่อนแล้วก็ ตัวนี้ซอกข้อข้อเอ่ย
อ๋อ
มาก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าที่มัน
ครับ
แต่งให้แล้วก็มันมันกันยัน
แล้ว แล้วมาเดียวจะย้ายไปไหน
บนนี้เป็นอาจจะเอาดูก่อน
อ๋อเดินก่อน
ครับแล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวจะคุยไปดูขับโบก่อนว่าจะ
พี่เก่งผมขออนุญาตดูตะขอหน่อย
ครับ อ๋อได้
ตอนล่าลอนนี่เสีย
โอ้โห สวยมากเลย อันนี้ลงของเรียบร้อย
ครับรัวละ
อืม ถ้าถ้าขายนี่ตะไดนี่
สามพันบาท
สามพันบาท
ครับ
ไอ้ยา แล้วมีดอันเนี้ย
อันอันนี้จะพันห้า
พันห้าโอ้โห
โอ้ของขาย
มาถึงนี่ขายหมดเลย
แต่ว่ามันแต่ว่าอู้อู้บ่ได้
ไกลทุกอย่าง
เออ
มันขายด้วย
ขายได้เนาะ แต่จำเป็นก็ต้องขายอยู่นะ
เออถ้ามีคู่ขอซื้อจริงๆก็ขาย
อืม ถ้ามีคนซื้อก็จะเอาอยู่ใช่ไหม
เออ เรียกมันเลยสิมันอยู่บ้านมัน
เออ เข้าท่า เข้าท่า
เพราะว่า
อืม
นี่นี่ไปเรียกมันเลย
ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันนะครับ
ไปฮะ
มันต้องไล่โคกอ่ะ
ไปดูขบวนนู่นบ่
อ่ะ
ไปดูขบวนก่อนแล้วก็ว่าจะมาคนนี้ได้ไหมถ้าว่าได้ก็งานไปนะทุกเขาก่อนแล้วก็เออ
อืม อันนี้น้องสงกรานต์นะครับ
ตาออกกัน ก็นั่นแหละจะไปดูที่มากัน
ครับไปไปดูที่มัด
เออไปดูที่มากัน
มันย้ายย้ายนะ เอาไฟดันเนาะ
แล้วก็ได้ก็ออก
มัน ขุดหลุมอ่ะขุดหลุม
อืม
อืม
ช่วงตกมันอ่ะขุดเล่นจนเป็นโซนเป็นอะไรเลย
ครับ
แล้วก็มาทุกเขาไม่ได้เหตุการณ์นี้จะไปไปมาที่
ใช่ต้องไป
น้ำบ้าปุละ
เดี๋ยวก็ย้ายไปนู้นแล้ว
อืม
ชั่วคราวเฉย
อืม เกือบกบไส้ ย่ำเลยโกนแก้ว
มัน มันลื่นครับผมขึ้นช้างครับช้างตรงนั้นก็ต้อง วันแรกครับต้องอย่างนี้ครับ
วันแรก
ครับ
เดี๋ยวก็รู้ เอา เพื่อคนเอาซื้อ เอา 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 เอาเรื่องเว้ย ตอนนี้เรากำลังจะพา มาชมสถานที่นะครับ ที่เราจะ เปลี่ยนที่ผูกช้างนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ เห็นไหมฮะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ อืม น้องช้างจะชอบมากเลยนะฮะ ที่ร่มๆแบบนี้นะครับ ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ โอ้ย ถ่ายไปด้วยเหนื่อยไปด้วยนะฮะตอนนี้ เนี่ย แถวนี้มีประมาณยี่สิบกว่าเชือกนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs>
เข้ามาได้มา
จะเอามามัดนี่เหรอ
แล้วก็จะจ้าออก การลุ่มคือแล้วก็ อืมแล้วก็เหตุการณ์ถ้าเขาเกิดการลุ่มสี่แล้วก็งานแต่แต่น้ำบ้าปุ่นนู่นเลย
ไอ้อย่างจะเอามัดนี่
อืมเพราะว่า บ่มาประจานะนี่คือต่อที่เขาไปดักที่นี่บ่ได้แต่เขามีเวลาเมื่อใดห้องก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋อ
ถ้ามาจะ
สู้เขา
อืมจะมีเวลาทำ
พออนาคตก็ย้ายไปบ้านในปางครับ
อืม
อืม
เย
อันไหนอ่ะก็รักไม่ไหนเนี่ย
ทำบ้านเสร็จก็ย้าย
ไหน นี่เหรอ
อืมเนี่ย มานี่มานี่แล้วก็ ให้มันนอนอยู่ที่นี่นี่ก็
อืม
แล้วก็เวลาพวกที่ตัวเนี่ยก็ขอขอลงไป
เออเขาท่า
พวกเข้าหมดนะไม่ใช่ว่าหลาย หลายคืนไม่ใช่
ชั่วคราวเนาะ
แค่คืนเดียวอย่างนี้แหละ
เอามาปลูกชั่วคราว
คืนเดียว
อืม
เวลา
คืนเดียวครับ
อืม
อืม
วัดไว้คืนเดียว
คืนเดียว
เพราะว่าจะข้อตัวนี้ก่อน
จะปรับปรุงหลักใหม่
ดาดาวขี้ตัวนี้นี่ก่อนแล้วก็จะล้างเอาสึกแล้วก็
อ่าอ่า ก็คือว่า
อืม
จากจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น
อืม
เราจะย้ายมาอยู่นี่ก่อนชั่วคราว แล้วก็ทำความสะอาดตรงนั้น
อืม
โอเค
ก็ พอทำบ้านเสร็จก็จะย้ายไปอยู่ในปางครับ
อืม
อืม
พยายามมันทำเหมือนแล้วจะ
ยังยังไม่เสร็จเนาะ
อืมกันไล่จะ เลื่อยอยู่ แต่ทำไม่ได้มูจะ
จะมีโครงการทำอยู่ว่างั้น
พูดกัน ครับ
โอเคฮะ ก็ เอฟ ซี ทุกคนก็ <coughs> ฝากถามมาว่า ไม่มีโรงให้น้องช้างนะครับเนี่ยเหลือคะเนี่ย ก็ก็มีนะครับกำลังมีโครงการที่จะทำอยู่ครับเพราะว่า ช้างที่นี่ ค่อนข้างที่จะมีหลายเชือกนะครับ หกสิบกว่าเชือกนะครับ มันเยอะมากเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่บอกครับสูงมากเลยนะฮะ
นะแต่ถ้าว่าแล้วก็สี
<laughs>
แล้วก็
โอ้ย ทำไมเดินไวจังเนาะ เออ
มาใหม่แล้วก็ไม่มา
<laughs>
เล่นไม่อาบน้ำตะกอนอ่ะ
เดี๋ยวมาให้มุมกว้างนะครับ นี่เป็นไงบ้าง สวยมากเลยนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆสบาย อ่าท่ามกลางสายฝน โปรยๆลงมานะครับ
ที่ไม่เกี่ยวครอบครัวครอบครัวขอละมา
เพราะว่าตอนนี้เราจะเอาน้องน้ำแตง เดินเล่นนะครับ ครั้งแรกของน้องเลยนะฮะ ตั้งแต่กลับมาที่ปางเราก็ ตกมันซะก่อนครับไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้เป็น วันที่ดีนะครับ ที่จะพาน้องเดินนะครับแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับ นี่ ไอตัวเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาอะไรปลาก็ไม่รู้ดูนะครับ <laughs> น้องสงกรานต์นะครับ
มาไหนมาที่ตอนละมาเมื่อก่อนนะ มาที่ตอนละมาเมื่อก่อนอ่ะ
เอาละพี่เก่งเอา
เออเอาดูเล่น
ตะกรุดออกมาละ ไปด้วยกันไหมลูกฮะ
ตอนละมามา
มงคล
เนี่ยนี่มัน
เดินเล่นด้วยกันไหม
ไอ้นี่มันจะขึ้นมาละ
โอ้
ไป ไอหมูหมูที่มีตะกรุด
โอ้มันนี้ละ
โห
ลุงภูเข็ม
โอ้มันนี้ละ
ขาอ่อนหมดแล้วครับลากโซ่
<laughs> โอเคนะฮะ
หมดแรงแล้วครับ โซ่ใหญ่ใหญ่ด้วยยาวด้วย
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะพาเดินกันนะฮะ
ถ้าว่าเขายิง
ตอนแรก
มันก็ใส่
กะจะเดินตั้งแต่นู่นแล้วครับพอดีว่าฝนตกหนักก็เลย ยังไม่เดินนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ละ
ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
แต่แค่ กัดจานนี่แหละกัดจานนี่อันเดียวก็พอ
เนี่ย คือเราจะเคลียร์สถานที่อะไรให้หมดนะครับ โหดูกระเป๋าอะ กระเป๋าขลังมากเลยนะครับ อืมนะฮะ สุดยอดเลย พี่เก่งกำลังเตรียม อาวุธ ฉุกเฉินนะครับ
ขยับไปก่อน
ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ โอเค เจ้าเจ้าจะขออันไหนไป
เจ้าของมีนะครับเจ้าของอยู่ตรงนู้น
มีเนาะ งั้นเดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้นะ
นี่ก็เอาจากคนนี้
เออ
เจ้าของผม
ขอไปไหนอันนี้เหรอ
อยู่กับ
เดี๋ยวจะตัวจะเตะตัวไปตัวอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
แต่เราไว้เมื่อเนาะเอาตัวบัว
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะให้อันนี้กินก่อน
ว่า
ให้มันกินหญ้าก่อนแป๊บนึง
เงาว่าวันนี้มั้ง
เออตีลันตาเลดอเออเนี่ย พวกกับปาเลดอนี่คือจิจิเก
ตอนนี้มันจะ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 
อืม
โอ้จ้ามั้ง
ปัจจัน
ไอ้ตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันที่
มันแต่ที่คือมันไม่ใช่ไหม น่าจะ แต่น่าตัวแรกไป
อ๋อ
แล้วแกเราไม่ได้ยาวคนนั้นแม่ละอย่าอย่าอย่าพูดนะ
action <laughs> เฮ้ย
เอาปวดชอบบุรุษเนี่ยนะ
จะได้
โอ้
จะเอาไปล่ามที่ขาเลยเหรอ
ตามดิครับ
อ๋อนั่น
ลุงเก่งลุงเก่ง ตัวหมุนนะ
น่าตัวมุมไหน
ฮะ
แล้วก็ก็ตัวมีกะ
ไม่มีของผมหายนะ
เออ ก็ไปไว้กะเดี๋ยวไปซ่อง
เออหายอะ ตัวอยู่ไหน
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีตัวหมูนี่ง่ายกว่านะถ้าเจโซนี่
ดูดูทีมือปรับ
อ๋อ
ทีมทีมงานไม่แต่ง
อันนี้มันกองปราบลูกนี่
ถ่ายถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยดิพี่รอด
ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย
ทำนั่นนะ อ่ะ ไปละระวังย่ำหนามด้วยเด้อ จะไปมัดคนเดียวอย่า
ไม่ครับ เดี๋ยวรอทีมมาช่วยเตรียมอุปกรณ์ไว้เฉยครับ
อ๋อโอเคโอเค เอาลากไปเลย เพราะว่าน้องน้ำแตงนะครับจะไม่ค่อย จะชอบคนเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ
เอาหอกเอาหอกมาให้ผมหน่อย
เพราะว่า
คือหอกก็ไม่ได้นะ
ขี้ตกใจนะครับ พี่ดวงบอกว่า ทีมงานคนป่า
เอาดิเอา
<laughs> ทาสานทั้งนั้นเลย
ผมบอกว่าใส่ตัวนี้ก่อน
ใส่เบ็ดอะไรเงี้ยอ๋อกระจับ
ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ทุใส่กอดตัวนี้แล้วก็ใส่ส้มมันดูฟ้า
อืม
ไม่มีใครมาค้ำเหรอ
ฮะ
ไม่มีใครมาค้ำช่วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนมากันเขาบอกมาออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อืม
น้องคือหลายทีแล้วก็เขาจะเข้ามา ขอให้
ขึ้นหลังเหรอมันจะขึ้นยังไง
ขอให้ ดู
จะนอนหรือเปล่าคนเยอะ เอาแต่งเหรอ เอาได้เหรอ
เออใส่ไปเลย
เอาครับเลย ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เอานี่เอา
มา เดี๋ยว
เออเอา
มีแต่หนามอ่ะ
เอานี่เอา
เนี่ยเมื่อกี้เหยียบหนามมันเนี่ยนี่โอ้โหดูดิแหลมเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 
เอานี่เอา
ดูดู
แตงถอย ถอยมา
เขาไปใส่เอาใส่ไปเลยใส่ที่
เอานี่เอา
เขาจะใส่รู้ไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจอด
จะใส่ขาไหน ขาขวากะ
เอานี่เอาเอาเอา เอา
แต่
ครับเร็ว
เออครับ
ครับเร็วครับเร็ว
เออนะ
เอาหกมาหกมาหนึ่งครับ
เอาหอกอ่ะ
อ๋อเออเราชอบพูดกันนะครับ เออนะ
เอาไปเอาเอา
เออ เขาจะรู้ไว้ก่อน
เอาเอา
ตอบที่อันนี้ง่ายๆเขาจะรู้ไว้ก่อน
เอา เอาเอา
เออนะ
เอาเออเอา
เอาอันนี้นะมา มากลัวละ
เอาได้ครับ
เออ เออ
เอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
เราลบมันเอานี่เอาเดินออกไม่ได้เลย แต่งมามามา ครับแล้วครับแล้วครับ ครับครับ เราใส่ตรงนี้ครับ
อืม
พอโซ่
เออ
พอโซ่ใส่ไหม
ต่อต้นมันก็ต้นนี้ก็ใส่
แตงเดินไปเดินไปมุ้ยหมุนไปหมุนไปนะหมุนไปเดินไป เดินไปเดินไป
หมอนหมอนหมอนใจหมอน
เดินไปเลย ถอยมุ้ยถอยมาถอยมา
หมอนกันละหมอนกันละ
เดินมุ้ยเดินมุ้ย แตงเดินไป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 
อย่าอย่านะ
เดินไปไหนเออเดินไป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 เออ
อยู่
เดินไป เดินไปมุ้ยเดินไป เอา
เออมาเอาใจละหันหัน
ยานลำไปเหรอ
เออมันยาละพ่อนะ
อ่าแกะคนเดียวได้กันเนี่ย
เก็บมาเก็บมาเก็บมา แตงเก็บมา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  เก็บมา เก็บเลยเก็บมา เก็บมา เก็บมา
เอามาเออเอามาดู
เก็บมาเก็บมาโอ้สูงมา
อ่าเอาคืนเอาคืนไป
เออ
สูงมา
เออนะ <laughs> น้ำแตงบอกว่าใส่หลวมเกินละถอดฮื้อเลย
อืม
แล้วก็ส่งให้ควานแบงค์นะครับ
เราคำอย่างนี้ไหมเวลาคนใส่
ฮะ
เราคนมาทำอย่างนี้
แล้วก็ตอนนี้จะอยากได้
หรือว่าจะสั่งมันนอนก่อน สั่งนอนให้ผมขึ้นแล้วค่อยมัดเอา
เออ
วางแผนก่อน
เออจะง่ายจะได้เงี้ยเลย เป็น
แตงหมุนไปเวียนไปเวียนไปเวียนไปนะ เวียนไปเวียนไป เวียนไปเวียนไป
คือมันนอนเหมือนมันนั่นบ่ ฮะ
อ่ะ
ให้ควานแบงค์ขึ้นคออ่ะ
มันมันนอน เออถ้ามันนอนได้ก็
อ่ะ
แตงเวียนมวยเวียนมวยเวียนมวยนายเวียนมวยเวียนไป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  เวียนไปเวียนไป ตอนนี้เขา เวียนไปเวียนไปเวียนไปเออ เวียนไป หมุนไปเวียนไปเวียนไป
น่ากลัวเขาแบบเขาจะ
เวียนไปเออ
อืม
กลัวมีแขนเวียนไป
อ่ะพี่เก่งลบหน่อย
เวียนไปเว้ยเวียนไป เวียนไปไหนเวียนไป
<laughs> สมใส่เสื้อทหารแล้ว <laughs>
เวียนไป ครับครับ เอา เวียนไปเวียนไปเว้ย เวียนไป ลื่นเลยไม่ค่อยอยากเดินอะไรเวียนไป เวียนไป แตงเวียนไปเวียนไปนะเวียนไปเวียนไป เวียนไป ต้องไปมัด
ต้องกลับไว้เนาะ
มา
ป้องกันไว้
ทีมงานคนป่า
ลื่นเลยมันคือ มันเหลี่ยมมันเสียเปรียบมันมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ
มันนี่มันมันเรา
อยู่นี่ลูก
ว่าไงผู้บังคับบัญชา
แตงเวียนไปไหนเวียนไปเวียนไปเวียนไปไหนเวียนไป เวียนไปเวียนไปเวียนไป ถอยมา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 แตงถอยมาถอย ถอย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 แล้วถอย
ไม่กินอ่ะมาอยู่นี่นี่อยู่นี่ไม่กินอะไรถ้าเขาไปใส่จะเลี้ยงตู้นี้ไม่กินเลย
ทำใส่กัน ถอยเว้ยถอยแตงถอยถอยถอยแล้วถอยแล้ว
ถ้าเขามาเยี่ยมนี่มันมาอืมให้เขาเข้ามาเยี่ยมนะตรงนี้
มาไปโซ่บอก แต่จะปกไว้อย่างเงี้ยแต่เขาที่มันได้ไปที่ไหน
หรือว่าจะบังคับให้มันนอนลงเลย
ลองลองนะ
มันนอนมันนอนเลย
มันไม่นอนหรอกดูสถานนี้ไม่นอน
อืม
อืม
แตงเบียนไปเบียนไปถอยมวยถอยถอยเร็วถอยเร็วถอยเออถอย
น่าจะเชื่อเลย
ถอยแตงถอยเออถอยมา ถอยมาถอยมาหน่อยถอย
ตอนนี้
ถอยถอยถอยเร็ว
กำลังกล่อม
ถอยมา
เล่น
น้องน้ำแตงนะครับ
ถอย แตงเบียนไปเออเบียนไปเออเบียนไป
ให้ <coughs> ให้นอนนะครับ
เบียนไปนายเบียนไป
ก็ควานจะได้เอาโซ่
เบียนไป เบียนไปเออเบียนไปเออเบียนไป
ไปใส่ตรงขานะครับโซ่สำรองนะครับ
เบียนไปเบียนไปเบียนไปเออเบียนไป เบียนไปเบียนไป
เวลาฉุกเฉิน
เบียนไป
สมมุติว่าน้องช้างตกใจหรือว่าวิ่งฮะเราจะได้เอาโซ่ที่เรา
เบียนไป เออเบียนไป เบียนไป เบียนไปเอานี่เขา
ไปผูกขาไปผูกไว้ที่ต้นไม้นะครับ
เอานี่เขา
ใช่
เห็นไหมที่น้องแบงค์ถือไว้นะ
เอาแตงเอา เอาไหนเอา เอา
เออ เพราะว่าน้องน้ำแตงอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบเสียงดังมากนะครับ ขี้ตกใจนะครับ <laughs>
เออนะใส่เลยใส่เลย ใส่เลยเลี้ยวๆกัน ถ้าเลยก็
เอานี่เขา
จะเข้าเว้นนะกะเออนะ น่าจะได้นะ
ใส่ปุ๊บปุ๊บพับพับเลย
เออฮะ
เอานี่เขา
แต่จ้ามันตรงนั้น
เอานี่เขาเอา
อืม
จำมาจอมีที่นี่
ถ้าตัวไทยมันมืออยากก็มาตัวปัวมันอ่ะมันจะ
หัว
เอา
ต่อให้ก่อน
มา
มันแน่เลย
นั่นแล้ว
เออนั่น
มาแล้วน่ะ
เอ
จะเจ็บไปบ่
อ ยังไงต่อตอนนี้แผนต่อไป
ฮะแผนต่อไปลองลองสั่งให้มันนอนเลย
มันเอา
ไม่นอนเลยตรงนี้ นอกจากจะขึ้นขา
แล้วขึ้นขาได้ก่อน
ตัวไหล
ขึ้นหลังได้ไหมฮะ
ได้ปะมาตัวไหลได้ มาตัวไหน
ตัวตลาดได้เลย
ลองลอง ขึ้นหลังได้เหรอ
เอานี่เขา
โอ้ของกันนี้
เอานี่เขา ครับเร็ว ครับเออ มัดโซ่ขาหลังได้ไหม มันเตะไหม
จะขึ้นมากก่อน
ไม่ติด
มันจะเหมือนขึ้นมาไหนถ้ามามาโซ่ขาหลังมันจะ
แต่ว่าจะมา ไม่อยู่แต่ว่าอยู่
บี้นี่ก่อน
มาขาเราก็จะง่ายอยู่ได้
มึงอ่ะ
นอนลงเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
นอนลงเร็วแตงนอนลง นอนลงนายนอนลง นอนลงเร็ว แตงนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว
เดี๋ยวนอนลง
นอนลงนายนอนลง
เดี๋ยวผมมาจะกินอะไรจะมามา
นอน นอนนอนลงนอนลงนอนลงกันนอนลง
นอนลงเร็ว เอ้ยใครมีสายอันนั้นไหมครับสายมัดเอวไหมผมจะขึ้นตรงขาเลยเอาดิเขา
ใส่มัดเอวจะได้
เอรัด จะรัดตรงนี้มันแล้วก็จะขึ้นขาเลยเพราะว่าผมจะจับตรงนั้นแล้วก็ให้ตรงขาขึ้นเลย
ใส่มาอ้อ ใส่มาโอ้มัน
ครับแล้ว
ถ้าว่า
ไอ้เนี่ยเจ้าปีก็เขาอยู่
อยากก็ง่ายอย่างเงี้ยตอนเดียวพอทุกอย่างแล้วก็
อืม
เออ
มันจะมามามาประหยัดประหยัดแล้วก็จะ
เขาแต่เขาจะถ้าฉีดแล้วจะเข้า
เออน่ะ
ยกขาเว้ยยกขายกขา
ดูมันพอหน้าไปตามน้ำตกพุ่น
เอาเอา
อันก็เอานี่มัดก่อนก็ได้ลูกเนี่ยเอาโซ่นี่มัดก่อนก็ได้ลูก
ไอ้เว้นไปเว้นไปเว้นไปเออเว้นไป
เดี๋ยวมันจะหมุนได้
มันน่าโยนให้มันเยอะเลยแม่งเออน่าจะโยนให้สองต้น เว้นไปเว้นไปนายเว้นไป
คือเขาบ่เล่นมา
เออเป็นมั้ย เออเป็น
เออเอามัดโซ่ก่อนเหรอ เนี่ยมัดนี่ก่อนอ่ะ
เออเป็น
เออเว้นไปเออเออเว้นไปเออถอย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 นายถอย
อ๋อ
ถอยถอยเออ
เออดึงดึงดูเลย
เอาดิเอา
เออน่ะ
ก็จะดื้อก็จะดื้อตัวนี้ไง
เอาไปไหน
ดึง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 ไปมัดดึงไป
เอาดื้อเลยดื้อเลย
ปลายไปไหนเอาเอาโซ่มัดต้นไม้ไว้
มัดเดี๋ยวผม คุมขา เอาดิเอา
เออน่ะ
เอาแตงเอาเอาดิเอาเอาเอา เอาได้เอาเอา เอาเอา
จะมาตัวไหมอ๋อ
นี่มัดต้นนี้นี่
ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ใหญ่
ย้าย
เอาเอา
กว่าจะมัดรอบอันนี้ได้ก็สัก
เอาเออเอา
สองเมตรอะ
ยาวอันยาวยังไง
เอาดิเอาเอา
สู้ก็ใหญ่แต่ใหญ่มาก
ไหนนั่นแหละ
มัดเลยมัดเลย
ไอ้คนลากกำก็ยังว่าอะไรเจ็บเอวขนาด
เอาเอา
เชื่อเชื่อมา
เอาแตงเอาเอา
อืมมันหมุนแล้วล่ะ
เนาะ
เอานี่เอา
อืม
อีกดึงอีกเออ
มัดไว้ เออนะกะ
เอานี่เอาเดี๋ยวขึ้นขาหลังเอา
ทีมงานคุณภาพ
เอานี่เอา
เสร็จงานนี้ได้กินซอยจุแน่
เอาไหนเอา
<laughs> เคยกินนอกซอยจุอ่ะ เคยไหมไม่เคย
ตะโคผมทำไมมันอยู่ข้างนู้นฮะ
อ๋อ แต่ของมีแต่
แต่บาดนะที่เสียแล้วปะ
เดี๋ยว
เอาใจเอาเอา
เข้าไปเลยไม่เป็นไร
เออนะเอาคุเอาจกขึ้นเลยจกขึ้นนี่ก็จกขึ้น
มันไปกลัวมากลัวมันนี่ไม่ได้ จ้าเนี่ย
เอานี่เอา
ยกมือเลย
เออ
กลัวมันนี่มันมันมันหูจ้าเออนะเข้าไปเลย
เอออย่างนี้แหละ
เอา
อืม
ไม่เป็นยัง
เอาเขามัดเลย
ถ้ามันง่ายอย่างนี้มันจะ
เบี้ยชาวาน่ะ
เออเอ๊ะ
โอ้โหนี่ชาวาแต่เต้นน่ะ
ถ้าจะแล้วประมาณตีสองพุ่นละวันเนี้ย
เออนะ
เดี๋ยวเอาไฟฉายมาตัว
เดี๋ยวมาที่ไปหมดได้เจ้าเลย
อันย่อยไปเลย
เอา เอาใจเอา
มันมันแน่ๆหน่อย
เออนะ
มันหัวไม่ได้ลูกเอง
หลูรับไปก็ไม่ได้นะ
มันได้แค่นี้
อ๋อ
อยู่อยู่ก็ได้แค่นั้น
เออ มาได้มั้ง
ถ้าว่าลูกก็มาเยียนเตะตัวนี้มาตกกลับไปเลย
เอานี่เอา
เยี่ย
เอายังไง
ที่ไหนเถอะเออ
รุ่นคุณตัวกัน
เอาตัวนี้จะเลี้ยงเขาเลยช่วยจมที่เดียวหรือที่
มาถึงนี่แหละ
เอา ตู้เคาน์เตอร์เนาะ
อ๋อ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 ก่อนอ๋อก่อนแล้วก็มา
เดี๋ยวที่เคาน์เตอร์มาแล้ว เออเดี๋ยว
อ๋อแต่ละคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาดี
เกือบกับบะไซอะ ทีมงานควานป่านะครับ
我那可能路比较过了，ไปจะได้ เดี๋ยว
เออ
ใส่ใส่กระเจรวมๆพอเพื่อนไม่ต้องใส่แน่นมาก
เดี๋ยวก็ได้ ทำไมบ้าอ่ะ เออ
อันนี้มันอะไรอันนี้เลย
เออก็ละ
อันนี้นี่นี่นี่
ก็ละเล่น เต้นไว้ติดอ่าเต้นตัวนี้เล่นเล่นเลยกับ